วิธีการสมัครแอปคูปังนะครับ เริ่มแรกเราไปที่ Play Store นะครับ แล้วค้นหาคูปังนะครับ พิมพ์ภาษาไทยก็ได้ เกาหลีก็ได้ อังกฤษก็ได้ครับ นี่พิมพ์ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ตัวสีแดง อันนี้โหลดแล้วนะครับ โหลดแล้ว เราเข้าแอปมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราไปที่รูปคนนะครับ ข้างล่างแล้วก็ข้างบน แล้วเราก็สมัครนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ช่องแรกนะครับ ใส่อีเมลนะครับ ช่องนี้นะครับ ใส่อีเมลลงไปนะครับ ช่องที่สองเราใส่ password นะครับ ใส่ตัวเลขใส่ตัวภาษาอังกฤษรวมกันนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเรานะครับ ช่องนี้ที่เป็นรูปคนนะครับ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ภาษาเกาหลีก็ได้ ชื่อนามสกุลนะครับ ชื่อขึ้นก่อนก็ได้ หรือนามสกุลขึ้นก่อนก็ได้ครับ นี่เราใส่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเกาหลีนะครับ แล้วเราก็ติ๊กเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับ โมดูลนะครับ ทั้งหมด เราเราก็ยืนยันนะครับ สมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินนี้ กดเข้าไปช่องนี้นะครับ นี่ก็เป็นการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปใส่ที่อยู่ครับ ก็เข้าไปที่เดิมนะครับ นี่รูปคนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ ช่องบนก็เป็นชื่อนามสกุลนะครับ หรือว่านามสกุลชื่อก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ ภาษาเกาหลีก็ได้นะครับ ช่องต่อไปเราก็ใส่ที่อยู่นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาที่อยู่เรานะครับ พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดตรงแว่นขยายนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ เลือกที่อยู่ให้ถูกต้องนะครับ ผมขอใส่ที่อยู่แป๊บหนึ่งครับ ยาวนิดนึง ใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยจะขึ้นมาให้เลือกเลย เราเลือกไปที่นี้ใส่เลขห้องนะครับ เราอยู่หอพักนะครับ จะได้ไปส่งไว้หน้าห้องเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเกาหลีนะครับมายืนยันเขาจะได้โทรมานะครับ อันนี้ช่องสุดท้ายที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ อันนี้เป็นหอพักอพาร์ตเมนต์เราก็เลือกอันแรกนะครับ ตรงนี้ใส่รหัสผ่านเข้าหน้าหอนะครับ ใส่ไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อที่พนักงานจัดส่งเขาจะได้เอามาวางไว้ในหอให้นะครับ กดยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดซองจังอีกทีนะซอจัง กดยืนยันสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการสมัครแล้วก็ใส่ที่อยู่ในการจัดส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็สั่งซื้อสินค้าในแอป Coupang ได้แล้วนะครับนี่ตรวจสอบดู ส่วนวิธีการสั่งซื้อและชำระเงินเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะครับ